หินอะไรที่เหมาะวางไว้ใต้หมอนช่วยให้นอนหลับสบาย สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหินอีกแล้วค่ะนะคะ มีคนถามกันมาเยอะเลยว่าช่วงนี้มีความเครียดสูงมากนะคะ ไหนจะกลัว ไวรัสโรคระบาดที่มันอุบัติใหม่ขึ้นมาที่ว่าเรียกว่าโควิด สิบเก้า อยู่เนี่ยนะคะ เราก็กลัวอาจารย์ก็กลัวเหมือนกันเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความระแวง แล้วก็มีความเครียดพอดูข่าวเยอะๆก็เครียดนอนไม่หลับนะคะ ก็มีคนถามกันว่าหินอะไรเหมาะที่จะวางเอาไว้ใต้หมอน แล้วให้เรานอนหลับสบายนอนหลับฝันดีเนี่ยนะคะ เราขอแยกก่อนนะคะ อาจารย์ขอแยกเป็นอย่างนี้ค่ะ แยกระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กนะคะ เพราะว่าเด็กเขาไม่ได้มีความเครียดอะไร แต่ว่าเด็กก็จะมีว่าบางทีตื่นขึ้นมาร้องกลางดึก ไม่ยอมนอน เอ่อ นอนหลับไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ แยกหินสำหรับเด็กก่อนนะคะ หินที่เหมาะสำหรับวางไว้ใต้หมอนให้เด็กนอนหลับฝันดีเนี่ยนะคะ นอนหลับได้ยาวทั้งคืนโดยไม่ตื่นมากวนกลางดึกเนี่ยนะคะ มีคนใช้ได้ผลกันมาเยอะแล้วนะคะ นั่นก็คือ Howlite นะคะ Howlite แล้วก็จะเป็น เอ่อ Snowflakes อะไรแบบนี้นะคะ แนะนำ Howlite ก่อนเลยสำหรับเด็กนะคะ เพราะว่าอาจารย์เคยให้เวลาคุณแม่คลอดใหม่เลยพอรู้เนี่ยอาจารย์ก็จะทำเป็นเหมือนสร้อยข้อมือเม็ดเล็กๆนะคะ ฝากไปให้นะนะ ให้เขาวางไว้ใต้หมอนลูกหรือว่าใส่ข้อมือติดตัวเอาไว้ก็ได้เนี่ยนะคะ จากเด็กที่แบบว่าตื่นกลางดึกพ่อแม่บอกว่าไม่เคยไม่เคยคิดเลยว่าจะได้นอนกันตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ กลับกลายเป็นว่าลูกนอนหลับได้ยาวนานจนรู้สึกว่าอ๋อเออเอ๊ะต้องตื่นมาดูลูกแล้วลูกลูกทำไมนอนนานไปหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วฮาวไลท์ใช้ได้ดีมากทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเด็กมีการร้องกลางดึกขึ้นมานะคะ แนะนำเป็น Snowflake จะดีกว่านะคะ แนะนำเป็น Snowflake ค่ะ แล้วก็จะยังมีเป็นพวกเอ่อ Rose Quartz ก็ได้นะคะจะเด็กก็จะอารมณ์ดีนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีเลยทีเดียวแหละนะคะ ใช้ Rose Quartz ก็ได้ หรือถ้าใช้ Rose Quartz ร่วมกันกับ Green Aventurine นะคะ เด็กก็จะมีอาการแบบว่าเอ่อที่แบบเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวอะไรต่างๆ ที่เอ่อเดี๋ยวมีน้ำมูกเดี๋ยวแพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กเล็กๆเนี่ยเนาะก็จะดีขึ้นได้ด้วยนะคะ กลางวันก็เอามาวางไว้ต้องต้องสีเขียวกับสีชมพูนะคะ ทั้งสองก้อนเลยนะคะ วางไว้ที่หน้าอกก็ได้นะคะ ก็จะได้ช่วยให้เด็กมีทางเดินหายใจที่ดีขึ้นอะไรเหล่านี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ เด่นๆเลยก็คือฮาวไลท์นะคะ พกติดตัวเอาไว้เนาะหรือว่าใส่ไว้ใต้หมอนของเด็กให้เด็กหลับสบายนี่แหละนะคะ ดีมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนของผู้ใหญ่นะคะ ของผู้ใหญ่เนี่ยเด่นเลยก็คือหินอเมทิสค่ะนะคะ จะใส่เป็นสร้อยข้อมือตอนนอนก็ได้นะคะ หรือว่ากำไว้ในเวลานอนนะคะกำไว้ในเวลานอนเลย มันก็จะหลับไปพร้อมกันกับ คลื่นสมองของเราผ่อนคลายนะคะ มันก็จะไม่ฝันร้ายไม่เครียดบางบางคนเนี่ยนะคะเอ่อนอกจากนอนไม่หลับแล้วเวลาหลับก็กลายเป็นเดี๋ยวฝันร้ายขึ้นมาอยู่ตลอดอะไรเหล่านี้อเมทิสช่วยได้ค่ะ หรือว่าหินสีน้ำเงินก็ได้นะคะ อย่างโซดาไลท์อย่างลาพีสลาซูรีอะไรเหล่านี้แหละนะคะ หรือถ้าใครมีสีม่วงอย่างชาร้อยก็ช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ เป็นหินตระกูลสีน้ำเงินและสีม่วงนี้แหละนะคะ ที่จะทำให้นอนหลับสบายได้ดีค่ะ เอาละค่ะ เรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของหินก็มีอยู่เท่านี้นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับช่วยให้หลับสบายนะคะ พบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ